สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูกันนะคะกับไพ่ใบนี้ที่เลือกเพื่อนๆได้รับมานะคะ Rounds and Round เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเรื่องราวของคุณจะเป็นยังไงนะ กับวันนี้นะคะกับหัวข้อของความรักในโซเชียลนะคะ ไปดูกันว่าพลังงานของคุณที่มาเจอคลิปคลิปนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มันใช่เรื่องราวของคุณสำหรับวันนี้คลิปนี้ที่คุณมาเจอไหม ไปเช็คกันนะคะ พลังงานของเพื่อนๆที่มาเจอคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้าง Ace of Materials เจ็ด เหรียญกลับหัว แล้วก็แปด ดาบนะคะ ซิสเห็นเรื่องราวอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ เหมือนเป็นเรื่องที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่เคยเจอ ไม่เคยรู้ ไม่เคยสัมผัสมันมาก่อน แล้วก็เป็นความรู้สึกว่า เออหาทางไปไม่เจอ ไม่รู้จะทำยังไงกับเรื่องนี้ดีนะคะ มันเป็นทั้งโอกาสดีที่เข้ามานะคะ ในขณะเดียวกันมันก็เป็นทั้งความ challenge เหมือนเป็นความท้าทายนะคะ ที่คุณจะต้องเอาชนะอุปสรรคหรือปัญหาที่มันเข้ามาพร้อมกับโอกาสในครั้งนี้นะคะ และซิสก็มีความรู้สึกว่าคุณยังงงๆอยู่อะนะ ยังไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะดีลกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ยังไง ไม่รู้จะดีลกับโอกาสที่เกิดขึ้นนี้ยังไงนะ อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณที่คุณกำลังคุยกำลังเรียนรู้จากเขาอยู่ แต่คุณก็ยังเหมือนกับว่างงๆ ไม่ค่อยเข้าใจเขาว่าเขาเป็นคนยังไงกันแน่ เขาต้องการอะไรกันแน่ประมาณนี้นะคะ หรือถ้ามีโอกาสได้งานใหม่ๆเข้ามาซิสก็มีความรู้สึกว่างานนั้นน่ะคุณไม่ค่อยคุ้นเคย และคุณก็ยังไม่รู้ว่าจะทำมันได้ยังไงนะคะซิสเห็นประมาณนี้ยกตัวอย่างนะเมื่อกี้นะคะ มีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นเป็นโอกาสดีๆในชีวิตของคุณ แต่ในขณะเดียวกันโอกาสมันมาพร้อมกับ challenge นะคะ สิ่งที่ซิสเห็นนะ โอเค ถ้าพลังงานคุณใช่ไปกันต่อเลยนะ อ่ะ ก่อนอื่นไปดูสิว่าเรื่องราวความรักในโซเชียลของคุณนะคะ ดูว่าเขาเนี่ยอยากคุยกับเราไหมนะคะ เขาอยากคุยกับเราไหม คนที่คุณถามถึงคนที่คุณหมายตาหมายใจนะคะ ไพ่ออกอะไรมา The Hermit สิบถ้วย ว้าว Ace of Inspiration แน่นอน เขาอยากคุยกับคุณนะ แต่เขาขี้อาย เขาไม่กล้า ไม่กล้าเปิดประเด็น แต่ว่ามีความชอบ มีความรู้สึกดี มีความ สนใจในตัวเราอยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่าไม่กล้าเริ่มไม่กล้า take action แต่ในใจเนี่ยมันคุคุกรุ่น <laughs> ชอบใช้ใช้คำนี้นะ แต่พูดก็ไม่ค่อยถูก ก็คือในใจเขาเนี่ยมีมีความรู้สึกดีๆ เกิดขึ้นแล้วอะใน ใน เรื่องของเราในความรู้สึกดึงดูด ในความรู้สึกถูกใจ และเห็นหน้าค่าตาเราทีไร ได้รับรู้เรื่องราวเราทีไรก็รู้สึกมีความสุขนะคะ แบบยิ้มได้อะถ้าแอบดูแอบส่องโซเชียลของเราเขาก็ยิ้มนะ ประมาณว่าเออสวยดี เออเธอดูลันลาดี เออเธอดูช่างมีชีวิตที่งดงาม หรือมีชีวิตที่มีความสุข มันก็ทำให้เขาดูมีความสุขไปด้วย อารมณ์นั้น อยากเข้าหาค่ะแต่ยังอายอยู่นะ ยังคิดเยอะอยู่นะ ยังไม่ปล่อยอะไรสบายๆ และเขาส่องโซเชียลของเราไหมนะเขาดูเขาแอบดูแอบส่องโซเชียลของเราบ้างไหม ก็น่าจะส่องนะเพราะมันออกมาแบบนี้ แต่เอาให้ชัดๆ ว้าว ส่องสิคะสิบเหรียญออกมานะ ส่องแล้วเห็นคุณแบบกับครอบครัวเห็นคุณกับเพื่อนฝูงเห็นชีวิตของคุณแล้วเขารู้สึกว่า ว้าวคุณช่างพร้อมไปหมดนะ มีความสุขมีฐานะ มีสังคมที่ดี ในขณะเดียวกันเขาก็เริ่มแบบเหมือนกับว่าพอเห็นคุณ happy มีความสุขเขาเองก็รู้สึกว่าเหมือนกลับมาย้อนดูตัวเขาเองแล้วเขารู้สึกเครียดนะ ว่าจะมีดีอะไรไปเทียบกับคุณได้ อารมณ์นั้นเลย The Devil ออกมานี่ไง พลังงานลบๆในสิ่งที่เขาคิด เปรียบเทียบตัวเขาเองกับคุณแล้วมันก็ทำให้เขาท้อใจนะ ว่าจะเริ่มต้นกับคุณยังไงในเมื่อดูชีวิตของคุณมีพร้อมไปซะทุกอย่าง แล้วเขาจะมาแทรกตรงไหนล่ะในความสัมพันธ์นะ อืม ไปต่อ แล้วเมื่อส่องโซเชียลแล้วเขาเห็นคุณเป็นยังไงนะคะ เขาแอบดูแอบส่องแล้วเขาเห็นเราเป็นยังไง นอกจากจะเห็นเราแบบว่า happy ดีดานะ มีพร้อมไปซะทุกอย่าง สามดาบกลับหัว World the world โอ้โห คุณมีพร้อม คุณมีความสุข แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเหมือนไม่มีโอกาสอะนะ Ace of Emotion ยิ่งเห็นคุณมีความสุข ยิ่งเห็นคุณแบบดู perfect เลิศเลอ perfect เขาทั้งแบบ เริ่มตกหลุมรักคุณอะ ทั้งตกหลุมรักคุณทั้งรู้สึกดีๆ ในขณะเดียวกันก็มีความรู้สึกเหมือนอกหักไปก่อนที่จะเริ่มต้นอะนะ อกหักรอเลยนะว่า เอ้ยฉันคงเทียบเธอไม่ติด ฉันคงจีบเธอไม่ได้ เรามันช่างมีอะไรต่างกันอะไรเงี้ยนะ negative มาก่อนเลยนะคะ อ่ะทีนี้ไปดูต่อ และเขาจะ take action อะไรไหมในความสัมพันธ์ เขาจะ take action อะไรไหมในความสัมพันธ์ ที่เขา plan ไว้นะ เดี๋ยวซิสดูไพ่ ยังมองไม่เห็นไพ่ชุดนี้ไม่ค่อยคุ้นเคยนะคะ แต่ว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะ มีข้อมูลให้อ่านแบบหลากหลายนะคะ เป็น psychology แบบ ขั้นสุดยอด <laughs> The Lovers อ้าย Page of Inspiration Queen of Voice เขาอยากคุย เขาอยากเข้ามาหา เขาอยากเป็นคนรักของคุณ เขาอยากจะเรียกร้องความสนใจของคุณอะเหมือนกับว่าหันมาสนใจฉันหน่อย หันมาดูฉันหน่อย ฉันก็มีดีนะเธอ อะไรเงี้ย ฉันก็มีอะไรที่คู่ควรกับเธอนะ แต่ในขณะเดียวกัน negative ของเขามันก็ยังมีอะเหมือนเขาก็กลัวคุณนะว่าคุณจะปฏิเสธเขานะ เขาอยากจะ take action เขาอยากจะเรียกร้องความสนใจ ของคุณเนี่ย ให้แบบดึงมาที่เขาว่าสนใจเขาหน่อย เขามีตัวตน เขาเป็นคนรักที่ดีได้นะ The Lovers ถามว่าจะ take action อะไรซิว่าเขาน่าจะทำอะไรเพื่อที่จะ กวนสายตาคุณหรือ ดึงดูดความสนใจของคุณ หรือพยายามทำตัวให้โดดเด่นขึ้นมาในสายตาของคุณนะคะ นั่นคือสิ่งที่ซิสเห็นนะอ่ะทีนี้เขาโพสต์อะไรลอยๆในโซเชียลเนี่ยมันหมายถึงคุณไหม เวลาที่เขาโพสต์อะไรในโซเชียลเนี่ยมันหมายถึงคุณไหม Queen of Emotion <laughs> ฉันเป็นคนอ่อนไหว The Magician Page of Voice แน่นอน เขากำลังพยายามสื่อสารกับคุณนะคะ ถึงความรู้สึกดีๆ ถึง ความปรารถนาดี ถึงความรู้สึกว่าคุณน่ารัก คุณมีจิตใจที่ดี เขาสนใจคุณ เขาหลงชอบคุณขึ้นมาแล้ว แล้วก็เหมือนกับว่า เขาเองก็อยากจะให้ความสัมพันธ์ให้ดูมันเป็นรูปเป็นร่าง ดูแบบว่ามีอะไรที่เขาพอจะแบบ ทำให้มันเกิดขึ้นในชีวิตจริงๆได้ นอกจากจะแอบดูแอบส่องนะ ซิสว่านั่นคือการสื่อสารอย่างหนึ่งที่เขากำลังเปรยๆบอกกับคุณนะคะ มันมีไพ่ของการสื่อสารออกมา เหมือนกับว่าเขาเห็นคุณหรือเขามีใจ อยู่กับคุณและสิ่งที่เขาโพสต์เขาไม่กล้าพูดตรงๆ ก็อย่างที่บอกเขาเป็นคนขี้อาย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะหน้าแตกหรือไม่ แต่ถ้าถามว่าสิ่งที่เขาโพสต์มันมีเรื่องมันเกี่ยวกับคุณไหม มีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณเยอะทีเดียวนะคะ นั่นคือเขาอยากจะสื่อสารกับคุณแบบอ้อมๆแหละนะ ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่นะคะ กับความสัมพันธ์นี้ เขาคิดอะไรอยู่ Ace of Voice Page of Emotions กลับหัวนะคะ เขาคิดอะไรอยู่ <laughs> หกดาบ คือเขาอยากเขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์นะ เขาชัดเจนแล้วล่ะว่าเขาสนใจคุณ เขาอยากสื่อสารอยากคุย อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ แต่ว่าไม่กล้า ไม่กล้าขอโอกาส ไม่กล้าเข้ามาหา ไม่กล้าจีบนะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะไปต่อได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ ปอดแหกไปก่อนแล้วนะคะ ถ้ายังไงคุณรู้ดังนี้แล้วคุณก็อ่อยๆเขาหน่อยนะ <laughs> เขาจะได้มีวิธีเข้ามาหาคุณ อ่ะทีนี้ไปดูต่อ แล้วถ้าเกิดคุณเปิดประเด็นชวนเขาคุยก่อน เขาจะคุยกับคุณไหม ถ้าคุณเปิดประเด็นขอชวนเขาคุยก่อน เขาจะคุยกับคุณไหม Knight of Material ถามมาต่อไป สงวนท่าที Tree of Inspiration ใช่ สงวนท่าที เล่นตัวนะเนี่ย ถ้าเกิดคุณเปิดประเด็นคุยกับเขาก่อน เขาจะตอบสนองยังไง เขาจะคุยกับคุณไหม คุยแหละ ให้โอกาสนะ ให้โอกาสคุณ ไม่ใช่ให้โอกาสคุณอย่างเดียว ให้โอกาสตัวเองด้วย ที่จะได้เริ่มเรียนรู้ ที่จะได้เริ่มทำความรู้จักคุณ แต่ว่าเขาเป็นคน slow slow but sure นะคะ คือค่อยเป็นค่อยไป ขอให้มันแน่ใจหน่อย อะไรอย่างเงี้ยว่าคุณไม่ได้มาหยอกเขาเล่น คุณไม่ได้มาแบบจะคว้าหัวใจเขาไปแล้วก็ไปทิ้งขว้างปูยี่ปูยำอะไรอย่างนั้นใช่ไหม คุณไม่ได้คุยกับเขา คุณคุยกับเขาแค่คนเดียวหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ เขาก็จะสงสัยนะคะ เขาก็เลยต้องใช้เวลานะ ใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไป แล้วเขาจะดีใจไหม ถ้าเราเปิดประเด็นคุยกับเขาก่อนนะ เขาจะดีใจไหม Eight of Emotion กลับหัวนะ จริงๆเขาก็เหงาแล้วเขาก็รออยู่แหละคุณ <laughs> สองถ้วยดีใจอย่างยิ่งยวดนะจะดีใจอย่างยิ่งยวด ยิ่งยวด ยิ่งยวด <laughs> กดกระดิ่งสิ Justice จัดเลย ประมาณว่าเขามีความรู้สึกว่า แน่ละสิ คุณถ้าคุณแบบว่าคุยกับเขา เขาก็จะคุยกับคุณ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าดีใจ ดีใจแบบ จะบอกว่าไงอะ แต่เขาพยายามเก็บอาการนะคะ เก็บท่าที บาลานซ์ ความรู้สึกแล้วก็ความคิดไป ให้มันอยู่ในจุดที่แบบสบายสบายพอดีพอดี เออ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่เหงานะ มีคนมาคุยด้วย มีคนมาเป็นมิตรแสดงความเป็นเพื่อนหรือแสดงความสนใจ มันก็เข้าทางเขาที่เขารออยู่นั่นแหละนะคะ อ่ะทีนี้ถ้าคุยไปต่อแล้วความสัมพันธ์จะขยับสถานะได้ไหม ถ้าคุยคุยกันไปต่อแล้วเนี่ยความสัมพันธ์จะขยับสถานะได้ไหม อ่ะฮะ สองเหรียญนะคะ วนไปเวียนมากับชีวิตของคุณอยู่นั่นแหละ สองไม้ สองเหรียญสองไม้ และสองดาบจะบ้าป่ะ <laughs> ให้อะไรออกมางี้สองสองสอง เออ มันคืออะไรคะ สองสองสองมันคือความเป็นคู่นะซิสมีความรู้สึกว่าคุณกับเขาอะจะคุยกันแบบว่า กลมเกลียวนะคะอาจจะแบบไม่ได้ชัดเจนกันแบบซะทีเดียวแต่ว่าพวกคุณจะคุยกันไม่ ไม่มีวันจบอะมีเรื่องต่อคุยกันได้เรื่อยๆ ไม่หวือหวาแต่วนไปวนมาอยู่ในชีวิตของกันและกันจะได้ขยับสถานะไหมซิสมองว่าแล้วแต่กรณีนะคะมันมีสองดาบเป็นไปได้นะเป็นไปได้ที่จะขยับสถานะขึ้นมาได้ชัดเจนเร็วๆแต่ในอีก บางเคสบางคู่ก็ใช้เวลาหน่อยวนอยู่กับการคุยกันอยู่อย่างนี้ไปก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือน รอจังหวะนะเหมือนรอจังหวะจะขยับสถานะได้ไหมขอเปิดซ้ำสิ คุณมีความวนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกันซิสว่ามันต้องใช้เวลาระดับหนึ่งอะไม่ไม่เร็วอะที่คู่คุณจะขยับสถานะ ไม่เร็วจริงๆด้วยก้าวไม้ออกมา มันเป็นภาวะของคนที่ต้องอดทนรอต้องใช้ความพยายามหน่อย ต้องไปต่อเหนื่อยก็พักแล้วก็ไปต่ออะไรอย่างนี้นะคะโอ้โห เก้าและเก้าเมื่อกี้สองและสองนะคะไพ่อะไรออกมาเช่นนี้ แปลกจังเลย ห้าไม้ เอ้ยห้าดาบขอโทษ ซิสมีความรู้สึกว่าการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนนี้นะ เขาเป็นคนคิดมากและดูเหมือนกับว่าเขา เหมือนกับไม่มั่นใจนะคะไม่มั่นใจที่จะสานความสัมพันธ์กับเราอย่างจริงจังให้ออกมาในโลกแห่งความเป็นจริงที่ออกมานอกจากโซเชียลนะเพราะเหมือนกับว่าการอยู่ในโซเชียลเขาได้หลบลี้หนีหน้า คุณน่ะเหมือนแบบไม่ต้องเป็นตัวจริงกับคุณทั้งหมดเพราะเขากลัวว่าเมื่อคุณเห็นตัวจริงของเขาทั้งหมดได้คบกันจริงๆในชีวิตแล้วคุณจะไม่ชอบเขาคุณจะปฏิเสธเขานะคะเขามีความหวาดกลัวมีความไม่มั่นใจในชีวิตของตัวเองประมาณนั้นน่ะนะเออเลยเหมือนกับว่าเขาประวิงเวลาให้มีคุณอยู่ในชีวิตเขานานๆ ในผ่านทางโซเชียลตรงนี้หรือผ่านการเป็นคนคุยแบบนี้นะคะ ทีนี้แล้วความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อยังไงดูสิ คุยไปแล้วไลฟ์บอยหรือเปล่าจะเลิกคุยกันดีไหม ความสัมพันธ์นี้จะไปต่อยังไงจะเป็นยังไงต่อไป แนวโน้มความสัมพันธ์โอ้เขาก็จะรักคุณมากขึ้นนะ เหมือนชอบคุณมากขึ้นรักคุณมากขึ้น ไปต่อได้นะ เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆมีความเป็นคู่ มีความเป็น ก้าวหน้านะคะ สามถ้วยเป็นเพื่อนกัน เหมือนไปต่อกันเรื่อยๆแบบเพื่อนกัน เขายังไม่กล้าที่จะออกมาเป็นคู่รักอะซิสมองว่ามีการพัฒนา มีความไว้ใจกันมากขึ้นนะ แล้วก็มีความเป็นมิตรภาพที่ดี เหมือนกับว่ารากฐานของความสัมพันธ์คุณจากคนคุยจะกลายเป็นเพื่อนก่อนอะยังไม่ข้ามสเต็ปมาเป็นคู่รักแบบชัดเจนนะคะ แต่เขาเริ่มรักแล้ว แล้วก็จะเริ่ม เริ่มที่แบบว่า มีความจริงจัง มีความอยากไปต่อ มีความพยายาม อยากจะทะเยอทะยาน ที่จะทำให้ตัวเองแบบเหมือนกับคู่ควรกับคุณน่ะนะ อืม แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อ ความสัมพันธ์นี้รูปแบบของการคบกันของคุณนะ ขอไพ่บอกอีก ว้าว คุณจะผูกพันกันมากขึ้นนะคะ ยิ่งคุยยิ่งชอบ ยิ่งคุยยิ่งแบบว่าติดใจ ติด ติด เขาเรียกว่าอะไรอะ มีความรู้สึก ผูกพันอะวันไหนไม่ได้คุย วันไหนไม่ได้ เอ่อ ใช้เวลากันเนี่ย คุณจะรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปอย่างอะมันจะเป็นความคุ้นเคยนะ มันจะกลายเป็นความคุ้นเคย ความเคยชิน The Star เป็นความรักที่เหมือนกับว่า แอบเก็บเอาไว้อุ่นๆใจ ไม่ให้ใครรู้ <laughs> Mills of Materials เออ ความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนกับว่าคุณจะได้เจอเพื่อนแท้ เจอคนที่จริงใจกับคุณผ่านตรงนี้นะคะ ผ่านทางโซเชียล ผ่านทางการคุยกัน การใช้เวลากัน และเหมือนกับเขาจะอยู่ในซอกหลืบของชีวิตคุณอะ เหมือนกับว่าคุณไปเจอในอะไรมาในโลกของความเป็นจริง หรือหน้าที่การงานของคุณมีปัญหาอะไร ครอบครัวคุณมีปัญหาอะไร คุณมีปัญหากับเพื่อนอะไรมา คุณก็มาเล่าให้เขาฟังได้อะ อารมณ์นั้นอะเหมือนฉันจะอยู่ตรงนี้เพื่อรอเธอเสมอ อา อาการนั้นนะคะ แล้วก็จะเป็นเพื่อนที่ดี เป็นคนที่รับฟังที่ดีให้กับเธอเสมอ ในขณะเดียวกันเขามีความรัก แล้วก็มีความจริงใจให้กับความสัมพันธ์นี้นะ เออ แต่ยังไม่ยอมเป็นแฟนอะ <laughs> ทำไมอะ แต่ยังไม่ยอมเป็นแฟนอะ Eight of Materials เขาอยู่กับความเป็นจริงนะปัจจุบันมากกว่านะ เหมือนไม่อยากที่จะ เพ้อฝันนะ Emperor ขออยู่กับความเป็นจริง ขออยู่กับงาน ขออยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ฉันไม่ขอเหมือนกับว่าสร้างวิมานในอากาศแล้วจะตกลงมาจากสวรรค์อารมณ์นั้นนะเขาไม่กล้านะ เขากลัวเขาต้องแบบ ถูกทิ้งไว้คนเดียวนะคะ อารมณ์นั้น นั่นคือสิ่งที่ซิสมองเห็นจากความสัมพันธ์นี้ที่คุณจะได้พบได้เจอกับคนคุยในโซเชียลของคุณนะคะอ่ะทีนี้มาดูซิว่าถ้าเขาคนนั้นบอกอะไรเราได้ เขาอยากจะบอกอะไรเราคะ ถ้าเขาบอกอะไรเราได้ เขาอยากจะบอกอะไรเรา ฉันอาย <laughs> เห็นไหม บอกแล้วเขาขี้อาย ฉันอายที่จะบอกว่าคิดถึงเธอ เขาขี้อาย เขาอยู่แบบสันโดษได้นะคนเนี้ย รักแต่ไม่แสดงออก ฉันอยากให้เธอเลิกทำแบบนี้ มันไม่ช่วยให้ดีขึ้น ทำอะไรจ๊ะ ช้อปปิ้งหรอ <laughs> ซื้อแบรนด์เนมหรอ เธอเลยไม่ชอบ ฉันกลัวตกหลุมรักเธอ เข้าเขานะคะ สิ่งที่เธอพยายามฉันรับรู้ได้ทุกอย่าง ใบไหนใช่ของคุณ มันอาจจะใช่บางใบนะคะ ฉันรู้เราเองต่างมีใจแต่อย่าใกล้กันเลย เอา ไปดูต่อ อีกเด็กหนึ่งนะคะ ซิสเปิดให้ เชื่อว่าทุกอย่างจะลงเอยอย่างดี ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอ เอ้า คุยกันมาตั้งนาน ทำไมหยุดอยู่แค่นี้ล่ะคะ อดทนคือสิ่งเดียวที่ฉันทำได้ ความอบอุ่นใจฉันได้จากแววตาที่ห่วงใยของเธอ นานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้คุยกันดีๆ อ่า ไปดูซิว่าใบที่คุณได้มาตั้งแต่แรก Rounds and Rounds ซิสมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะ คุณน่าจะเจออย่างน้อยที่สุดนะคะ คุณเจอเพื่อนที่ดีคนหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาในชีวิต และวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณแบบนี้อ่ะ เขาไม่ทิ้งคุณไปไหน แต่เขาก็ไม่ยอมพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันมากเกินเพื่อนนะ สิ่งที่ซิสรู้สึกได้ว่าคุณสองคนเนี่ยอาจจะแบบ อยู่เพื่อที่จะแบบเป็นเพื่อนใจของกันและกันนะคะ เหมือนกับวนเวียนในชีวิตของกันและกันอยู่อย่างนี้หาจุดสิ้นสุดไม่ได้ แต่ถามว่า มันจะจบลงด้วยการแต่งงานเป็นคู่ครองเป็นแฟนกันไหมซิสว่าคุณได้ความสัมพันธ์ที่ดีบางทีมากกว่าการเป็นแฟนนะคะ คือเขาจริงใจเขาผูกพันเขา อยู่ตรงนี้เพื่อคุณน่ะนะ ถ้าคุณไม่เรียกร้องว่ามันจะต้องแบบความรักมันจะต้องออกมาในในรูปแบบที่แบบต้องเป็นคนรักต้องเป็นแฟนเท่านั้นอะไรอย่างนี้นะคะ ณ ณ ตรงนี้ที่คุณได้เจอความสัมพันธ์แบบนี้ซิสว่าก็ดีมากๆแล้วนะซิสอยากให้คุณมองเห็นแง่มุมดีๆของความสัมพันธ์นี้นะคะ โอเค จบแล้วสำหรับเพื่อนๆที่มาเล่นกันในวันนี้ขอบคุณมากๆ แล้วก็ซิสขออวยพรให้คุณเจอกับสิ่งที่ดีๆ ความรักที่ดีๆ แล้วก็มีแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ โอเค วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย